กรุงศรีอยุธยาตกเป็นเมืองขึ้นของพม่าไม่นาน พระเจ้าตากสินและทหารร่วมรบก็ทรงกอบกู้เอกราชครั้งที่สองให้กับกรุงศรีอยุธยาได้สำเร็จ และทำพิธีปราบดาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์พระนามว่าสมเด็จพระบรมราชาที่สี่ขณะมีพระชนมายุได้ สามสิบสาม พรรษา และสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานีใหม่แทนกรุงศรีอยุธยา ตลอดรัชสมัยของพระองค์ทรงทำศึกสงครามอย่างต่อเนื่องเพื่อแก้ไขสถานการณ์บ้านเมืองที่ผู้คนแตกแยกเป็นก๊กเป็นเหล่าให้รวมตัวเป็นชาติและขยายขอบเขตของอาณาจักรไปอย่างกว้างขวางจนทำให้ชาติไทยเป็นปึกแผ่นมั่นคง พระเจ้าตากสินมหาราชเสด็จสวรรคตในวันที่ สิบ เมษายน พ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เมื่อพระชนมพรรษาได้ สี่สิบแปด พรรษาหลังทรงครองราชย์นาน สิบห้า ปี เมื่อสิ้นพระเจ้าตากเหล่าขุนนางต่างอัญเชิญสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกซึ่งเป็นทหารเอกคู่พระทัยของพระเจ้าตากขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่ปกครองแผ่นดินพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกปฐมกษัตริย์ราชวงศ์จักรีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์แล้วทรงย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรีมาตั้งที่กรุงเทพมหานครเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เนื่องจากทรงเห็นว่ากรุงธนบุรีนั้นมีลักษณะเป็นเมืองอกแตกยากแก่การป้องกันข้าศึกที่ยกทัพมาทางเรือและยังเป็นคุ้งแม่น้ำกระแสน้ำกัดเซาะตลิ่งพังทลายได้ง่ายอีกทั้งพระราชวังเดิมก็คับแคบถูกขนาบด้วยวัดทั้งสองด้านไม่สามารถขยายอาณาเขตของพระราชวังได้ ซึ่งที่ตั้งใหม่นั้นอยู่ในชัยภูมิที่เหมาะสมกว่ามีเส้นทางออกทะเลและมีแม่น้ำเป็นกำแพงกั้นทำให้สะดวกในการคมนาคมและค้าขายกับต่างประเทศ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกทรงสร้างราชธานีแห่งใหม่โดยยึดแบบอย่างมาจากกรุงศรีอยุธยาใช้เวลาสร้างนานถึงสามปี พระราชทานนามราชธานีแห่งใหม่ว่า กรุงเทพมหานครบวรรัตนโกสินทร์มหินทรายุธยา มหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตสักกทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ พระนามของราชธานีนี้ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเปลี่ยนคำว่าบวรเป็นอมร ในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบแปด หลังสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ได้เพียงสามปีไทยก็ต้องเจอศึกใหญ่อีกครั้งเมื่อพระเจ้าประดุงกษัตริย์พม่าทรงกรีธาทัพใหญ่เก้าทัพกำลังพลกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน นายหมายบทขยี้กรุงรัตนโกสินทร์ให้ราบคาบ ทัพทางใต้ตีตั้งแต่ชุมพรลงไปจนถึงเมืองถลางทางเหนือเข้าตีเชียงใหม่ลำปางเชียงแสนอีกทัพเข้ามาทางเมืองตากสกัดหัวเมืองฝ่ายเหนือฝ่ายใต้ของไทยไม่ให้ยกไปช่วยกรุงเทพได้ อีกทัพเข้ามาทางด่านแม่ละเมาสกัดทัพราชบุรีและเพชรบุรีไว้เพื่อเปิดทางให้อีกห้าทัพ รวมถึงทัพหลวงของพระเจ้าประดุงที่มีกำลังรวม แปดหมื่นเก้าพัน คนเข้าทางด่านเจดีย์สามองค์ ในขณะนั้นไทยเพิ่งสร้างเมืองใหม่ยังไม่เข้มแข็งมากนักมีพลเมืองแค่สองล้านคนและมีกำลังพลเพียงสี่กองทัพจำนวน เจ็ดหมื่น คนเศษเท่านั้น แต่ด้วยพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและทหารเอกสองพระองค์คือกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถหรือวังหน้าและกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขหรือวังหลังที่ทรงวางยุทธวิธีการรบด้วยอย่างแยบยลจนสามารถเอาชนะทัพพม่าที่มีกำลังเหนือกว่าได้ การศึกครั้งนั้นรัชกาลที่หนึ่งทรงเห็นว่าด้วยมีกำลังพลที่น้อยกว่าการตั้งรับข้าศึกในกำแพงพระนครน่าจะใช้ไม่ได้ผลจึงทรงเลือกยุทธวิธีออกไปสกัดข้าศึกในภูมิประเทศที่ฝ่ายเราได้เปรียบโดยส่งกองทัพหนึ่งไปตั้งรับพม่าที่นครสวรรค์ ยันพม่าที่ยกมาทางเหนือไว้ไม่ให้เคลื่อนลงมากรุงเทพอีกทัพไปยันข้าศึกที่เมืองราชบุรีเพชรบุรีแม้จะรับไม่ไหวก็ให้ถ่วงเวลาไว้ให้นานที่สุด ส่วนทางใต้ปล่อยให้พม่ายึดไปก่อนค่อยแก้ไขภายหลัง นอกจากนี้ยังวางแผนการรบแบบกองโจรตัดการลำเลียงเสบียงอาหารและกระสุนปืนใหญ่ของทัพพม่า ทำให้กองทัพพม่าขาดแคลนเสบียงหมดกำลังใจในการต่อสู้ทำให้ทัพไทยสามารถขับไล่ทัพพม่าออกไปได้จนหมดสิ้น การศึกครั้งนั้นใช้เวลานานสิบเดือนจึงยุติเราเรียกการสู้รบนี้ว่าสงครามเก้าทัพนับเป็นสงครามใหญ่ครั้งสุดท้ายระหว่างไทยและพม่า
ในสงครามเก้าทัพ ไทยเราเป็นฝ่ายที่ชนะนะคะก็เกิดจากหลายๆสาเหตุรวมกันค่ะ ประการที่หนึ่งนะคะก็เกิดจากพระปรีชาสามารถของล้นเกล้ารัชกาลที่หนึ่งซึ่งทรงบัญชาการกองทัพด้วยความเด็ดขาดค่ะ พระองค์ท่านตรัสกับแม่ทัพนายกองเลยว่า ถ้าเราเป็นฝ่ายพ่ายทางแม่ทัพนายกองก็จะถูกลงโทษ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้แม่ทัพนายกองเนี่ยมีความตั้งใจทำงานเต็มที่เลยค่ะ ประการที่สองก็เกิดจากพระปรีชาสามารถของวังหน้า กรมพระราชวังบวรมหาสุรสีหนาถค่ะ พระองค์ท่านบัญชาการทัพโดยใช้กลยุทธ์นะคะ สองกลยุทธ์ที่พระองค์ท่านใช้หนึ่งคือตัดเสบียงของพม่าค่ะ เขาว่ากันว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง เพราะฉะนั้นเมื่อขาดเสบียงก็ไม่มีท้องจะเดินนี่เป็นสาเหตุประการสำคัญที่สุดประการหนึ่งที่ทำให้พม่าแพ้ค่ะ กลยุทธ์ที่สองค่ะ พระองค์ท่านบั่นทอนกำลังใจของพม่าอย่างแรงเลยนะคะ โดยพระองค์ท่านให้กองทหารจากค่ายลาดย่าแอบเข้าไปเมืองกาญจนบุรีในตอนกลางคืน แล้วในตอนกลางวันก็ให้ทหารเหล่านี้เดินทัพมาที่ค่ายลาดย่า ดูเหมือนมีการเสริมทัพตลอดเวลา ซึ่งทำให้พม่าเกิดความเกรงกลัว แล้วก็ยำเกรงในขนาดของกองทัพของเราค่ะเหตุผลประการที่สามก็คือความสามารถของทหารไทยในการรบค่ะ ประการสุดท้ายคือเรื่องความกล้าหาญและความสมัครสมานสามัคคีของคนไทยค่ะ เห็นได้ชัดจากเมืองถลางณเวลานั้นค่ะ เจ้าเมืองท่านถึงแก่กรรม ปรากฏว่าภรรยาของเจ้าเมืองคือคุณหญิงจันทร์ก็รวบรวมชาวเมืองถลางออกต่อสู้รบกับพม่าค่ะ จนกระทั่งฝ่ายพม่าขาดเสบียงแล้วก็พ่ายไป เหตุการณ์ครั้งนี้ รัชกาลที่หนึ่งนะคะ ก็ทรงสถาปนาให้คุณหญิงจันทร์ขึ้นมาเป็นท้าวเทพกระษัตรี ส่วนคุณมุกก็ได้รับสถาปนายศให้เป็น ท้าวศรีสุนทรค่ะ ขณะเดียวกันฝั่งพม่าพ่ายแพ้ในสงครามเก้าทัพ เกิดจากสองประการค่ะ ประการแรกเกิดจากการขาดเสบียงอย่างหนักเนื่องจากการถูกตัดเสบียง แล้วก็ประการที่สองนะคะเกิดจากเขาแบ่งเป็นเก้าทัพการประสานงานของแต่ละทัพยังไม่ดีค่ะ การตรงดิ่งเข้าไปโจมตีเป้าหมายยังไม่มีการประสานที่ดีพอ จึงทำให้พ่ายแพ้แก่ฝั่งไทยค่ะ
เมื่อสิ้นศึกสงคราม กรุงรัตนโกสินทร์ก็ก่อร่างสร้างเมืองจนรุ่งเรืองเป็นปึกแผ่นเรื่อยมา พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงเป็นกษัตริย์นักรบและนักพัฒนา ในขณะที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง ทรงเป็นศิลปินเอกในทุกแขนง ตั้งแต่วรรณคดีไปจนถึงการช่างแกะสลัก ในรัชสมัยของพระองค์มีกวีและศิลปินเกิดขึ้นมากมาย นับเป็นยุคทองของวรรณคดีและศิลปกรรมขั้นสูงสุดอย่างแท้จริง พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ทรงมีพระอัจฉริยภาพทางด้านการค้า พระองค์ทรงแต่งสำเภาไปค้าขายกับต่างประเทศ ตั้งแต่ทรงเป็นพระเจ้าลูกยาเธอ ในรัชสมัยของพระองค์จึงมีการติดต่อค้าขายกับต่างชาติมากขึ้น การค้าเจริญรุ่งเรือง นอกจากนี้พระองค์ยังทรงปราดเปรื่องทั้งทางกฎหมายและการปกครองอีกด้วย โดยในช่วงรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สาม ถือเป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาในทุกด้าน ทั้งการเมือง การปกครอง การค้ากับต่างประเทศ การฟื้นฟูขนบธรรมเนียม ประเพณี และศิลปะแขนงต่างๆ เป็นการสร้างบ้านเมืองและวางรากฐานให้มีความมั่นคงรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบัน
เหตุผลที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งนะคะทรงเลือกฝั่งพระนครเนี่ยเป็นเมืองหลวงใหม่ก็เป็นเพราะว่ากรุงธนบุรีแต่เดิมเนี่ยมีข้อบกพร่องหลายข้อค่ะไม่ว่าจะเป็นเมืองอกแตกซึ่งทำให้ตอนที่เกิดสงครามเนี่ยนะคะจะต้องลำเลียงอาวุธเนี่ยสองฝั่งจะเกิดความยากลำบากค่ะ นอกจากนี้ทางฝั่งธนก็เป็นเขตที่น้ำเนี่ยเข้าไปเซาะไปเรื่อยๆเหมือนเซาะเข้าไปเรื่อยๆก็พื้นที่ก็ต้องโดนกินเข้าไปเรื่อยๆนอกจากนี้วังเดิมก็ยังติดกับสองวัดนั่นก็คือวัดอรุณนะคะกับวัดท้ายตลาดหรือวัดโมลีทำให้การขยายพระราชวังเนี่ยจะลำบากค่ะและเหตุผลที่พระองค์ท่านเลือกทางฝั่งพระนครก็เป็นเพราะว่าฝั่งพระนครเนี่ยมีข้อดีเนี่ยหลายข้อเลยนะคะข้อดีข้อแรกคือมีแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเป็นเหมือนด่านป้องกันนะคะนอกจากนี้มีการขุดคลองเนี่ยคูเมืองเดิมอยู่แล้ว ทำให้เนี่ยกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยจึงเหมือนเป็นเกาะซึ่งล้อมรอบด้วยทั้งแม่น้ำแล้วก็ลำคลอง ก็จะตรงกับทำเลของกรุงศรีอยุธยาที่มีน้ำล้อมรอบ นอกจากนี้ฝั่งพระนครยังสามารถขยายพระราชอาณาเขตออกไปได้เรื่อยๆซึ่งนับว่าเป็นจุดที่ดีเยี่ยมเลยค่ะนอกจากนี้ทางฝั่งพระนครก็ยังอยู่ใกล้กับปากแม่น้ำเจ้าพระยา เหมาะสมที่จะเป็นเมืองท่าที่จะให้ต่างชาติเข้ามาค้าขาย นับว่าเป็นทำเลที่ดีมากที่รัชกาลที่หนึ่งทรงเลือกค่ะในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะคะสยามมีความมั่นคงมาก รัชกาลที่หนึ่งทำได้ตามที่มีพระราชปณิธาน ตามเพลงยาวลบพม่าที่ท่าดินแดนความว่า ตั้งใจจะอุปถัมภก ยอยกพระพุทธศาสนา จะป้องกันขอบขันธสีมา รักษาประชาชนและมนตรีค่ะ ในสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่สองจุดเด่นของเราคือเป็นยุคทองแห่งศิลปะ เนื่องจากบ้านเมืองมีความสงบและร่มเย็นค่ะ ในสมัยรัชกาลที่สามพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เศรษฐกิจเมืองไทยดีมากๆ เนื่องจากพระปรีชาสามารถในด้านการค้าของพระองค์ท่านค่ะ